วันนี้นะคะก็จะมาเล่น wakeboard คราวนี้จริงจังมากนะ ปกติก็จะเหมือนแค่แบบไปถ่ายรูปนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีแบบมีโค้ชสอนนู่นนี่นั่นนะคะ ให้ดูแบบ
เหล่าซือส้มนะคะก็มาที่ อี เอส ซี Thai Wake Park ค่ะ วันนี้มาเล่นที่สาขารังสิตนะคะ มาตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าจะมี Low Speed Session นะคะสำหรับมือใหม่อย่างเหล่าซือค่ะ
มาถึงนะก็ต้องมาลงทะเบียนก่อนนะคะ แล้วก็จะได้สายข้อมือแบบนี้นะคะ เขามีลายให้เลือกด้วยทุกคน อันนี้นะคะเป็นลายเสือเพราะว่าเกิดปีเสือ เดี๋ยวไปลุยกันค่ะ
จากนั้นเราก็ต้องมาเลือกอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนะคะ ได้แก่หมวกนิรภัยและเสื้อชูชีพ จากนั้นก็เลือกบอร์ดที่เราจะเล่นกันค่ะ ได้บอร์ดนี้มาค่ะ บอร์ดน้อยสำหรับมือใหม่ พอได้บอร์ดมาแล้วนะคะ คุณครูก็จะสอนวิธีการค่ะ ดูอย่างน้องคนนี้ค่ะ ตัวเล็กมากเลยไปแล้ว ตื่นเต้นมากเลยทุกคน และแล้วก็ได้เวลาเหล่าซือส้มแล้วค่ะ
ก็สรุปครั้งนี้นะคะทุกคนก็มาครั้งแรกนะคะ <laughs> สองชั่วโมงเล่นไปสามรอบนะคะแล้วก็เป็นแบบ basic ด้วย คือต้องใช้กำลังแขนเยอะมากๆทุกคน ทีนี้แขนเราไม่ได้มีแรงเยอะขนาดนั้นก็เลยไปต่อไม่ไหวนะคะ แต่ว่าเป็นกีฬาที่สนุกมากบอกเลยว่าติดใจ เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ ครั้งหน้าจะต้องยืนเล่นให้ได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ
รอบหน้ามาเจอกันนะคะ บอร์ดยืน